สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สำหรับความเคลื่อนไหวนะครับ ช้างศึกชุดใหญ่ ในการลุยศึกคัดเลือกฟุตบอลโลก นัดต่อไปที่จะเจอกับทีมชาติจีนในวันที่หกมิถุนายนที่ถึงนี้นะครับ โดยการที่เราจะไปเยือนเขา ก็ตอนนี้นะครับ โค้ชเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดใหญ่เราก็คือ มาซาทาดะอิชิ ก็จะได้เตรียมตัวเดินทางนะครับไป ร่วม เป็นที่ปรึกษาให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียที่กาตาร์นะครับ ซึ่งจะออกเดินทางกันในวันที่สิบสอง ที่จะถึงนี้ แล้วก็ แมตช์การแข่งขันเนี่ยจะแข่งขันกันวันแรกคือวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกเนี่ยจะพบกับอิรักนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่ง และนัดที่สองเนี่ยทีม ยู ยี่สิบสาม เราจะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะฮะในวันที่สิบเก้าเวลาสี่ทุ่มครึ่ง และนัดที่สาม ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันที่ยี่สิบสอง เมษายน จะพบกับทีมชาติทาจิกิสถานในเวลาสี่ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับ ก็โดย ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับตัวผู้เล่นที่เรียก มาติด นะครับในทีม ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้เนี่ย ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ส่วนหนึ่ง และข่าวดีก็คือเราได้นักเตะสารพัดประโยชน์ก็คือ ลูกครึ่งนะครับมาจากโอลิมปิกลียงถือว่าเป็นลีกยุโรประดับคลาส ยุโรปในระดับโลกเลยนะครับ ที่จะมาสมทบ เป็นกำลังให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ของเราในการไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ ก็คือเอราวัณกาดิเย่นะครับ แข้งไทยลูกครึ่งวัยสิบแปดปีนะครับกาดิเย่นี่เขาเล่น ทะลุทะลวงได้ดีนะครับ ก็ถือว่าที่ผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่าผมชอบ รูปร่างเขา ลีลาการบุกทะลวงเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญนะครับได้ยินข่าวว่าเขาเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย สารพัดประโยชน์ครับเล่นแบ็คเล่นแผงหลังได้เล่นในแนวรุกเล่นวิงวิงแบ็คก็เล่นได้ดีครับในการดันเกมบุก ดังนั้นนะครับ เอราวัณเนี่ยกาดิเย่เนี่ยจึงเป็นนักเตะที่ น่าจะมีประโยชน์ ไม่แค่ทีม ยู ยี่สิบสาม นะครับ เรามาดูอีกทีครับ ไม่แน่นะ ผมดูจากรูปร่างแล้วดูจาก การที่เขาได้ลงเล่นกับทีมเยาวชนชุดสิบเก้าปีและตอนนี้ เอราวัณกาดิเย่เนี่ยได้ขึ้นมาเป็น ชุดใหญ่ชุดสำรองของทีมโอลิมปิกลียงแล้วครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเหยียบในระดับ Professional หรืออาชีพแล้วนะครับ การที่เขาอายุแค่ สิบแปด ปีก็จริงเล่นเยาวชนก็จริง แต่แรงบดอัดเนี่ยที่เขาเจอที่ฝรั่งเศสเนี่ย ก็น่าจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่สามารถที่จะขึ้นมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในการเสริมทัพที่จะไปเจอกับจีนได้ แล้วก็มีอีกหลายๆคนครับ อย่างธีรศักดิ์เผยพิมายอย่างนี้ฮะ มุ้ยนะครับ แล้วก็ยังเจ้ากันอีกนะครับหลายๆคนที่เรารอดูว่าการตัดสินใจของเฮดโค้ชของเราจะเป็นยังไง จะเอาเข้ามาติดหรือไม่เข้ามาติดเนี่ยไม่ใช่ประเด็นครับไม่มีปัญหา เพราะว่า มาซาดะอิชิวางแผนการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียด และมีรูปแบบที่ชัดเจน เขามีเป้าหมายในทุกแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นะครับไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าอิชิเองเนี่ยเขาเป็นคนรอบคอบ เห็นได้จากผลการแข่งขันตั้งแต่ฟุตบอลเอเชียนคัพมาจนถึงตอนนี้เนี่ย เราทำผลงานได้ดีถึงดีมากนะครับ ถึงขั้นว่าฟีฟ่าเนี่ยจับตามองเลย แล้วก็ทีมต่างๆในเอเชีย โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราในเอเชียตะวันออกไกลเนี่ยอย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ก็ให้คำชมเชยมาเยอะ แล้วก็ สำนักข่าวใหญ่ๆนะครับในโลก นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวการ์เดียนนะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ย ก็ต่างออกข่าวในด้านบวกในทีมชาติไทย มาเรื่อยๆ นะครับเกี่ยวกับแผงกองหลัง เกี่ยวกับตัวผู้เล่นของเรา และก็ความสนใจของบรรดาสโมสร ต่างๆในยุโรปเนี่ย ที่เริ่มขยับเข้ามาท่านเห็นไหมครับว่า แค่ทีมชาติไทยเราเนี่ยทำผลงานระดับเอเชียคือเอเชียนคัพ และผลงานคัดบอลโลกซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ ที่ชาวโลกเขามองดูอะฮะพูดง่ายๆสองทัวร์นาเมนต์เนี่ยซึ่งทีมชาติทุกชาติเขาจะมาประกวดประชันกันเนี่ย เรามาถูกทางแล้วครับเราไปเน้นทัวร์นาเมนต์เอเชียระดับทวีปกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเนี่ย คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยเป็นการเน้นที่เราก้าวเดินออกไปจากอาเซียนเพื่อจะ ไปสู่สายตาของชาวโลกเขา เนี่ยขนาดว่าเราทำผลงานได้ระดับปานกลางนะ แข่งหกแมตช์ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเนี่ย เราก็ยังได้รับการจับตามองแพ้สองนะฮะขออภัย เราก็ยังได้รับการจับตามองขนาดนี้เพราะความโดดเด่นนะ เหมือนอากิระนิชิโนะ แล้วก็อิชิเคยกล่าวไว้ว่านักเตะไทยนี่มีศักยภาพนะครับ เข้าตานะครับแต่ละคนเนี่ย เราเรานั่งอยู่ใกล้เนี่ยเราอยู่ในครอบครัวเราอาจจะเห็นพี่เห็นน้องเรานั่งกินข้าวกับเราเนี่ย เราอาจจะคิดว่าน้องชายเราไม่ได้เรื่องเลย ก็อย่างที่เราเห็นแต่คนภายนอกเขาไม่ได้มองกันครับ เราต้องมองเห็นจุดเด่นของทีมชาติไทยหรือนักเตะเราด้วย นะครับอย่างกันธนวัฒน์อย่างนี้ฮะอย่าง สุพนัทเหมือนตาสุประโชคสารชาติเนี่ย รวมทั้งโกอุ้มนะครับในฟอร์มการเล่นต่างๆถึงแม้ว่านัดหลังๆมาเนี่ยโกอุ้มจะมีอาการ บาดเจ็บ แล้วก็ไม่ไม่เต็มร้อยอยู่บ้างแต่ โดยเกรดฟุตบอลนะครับ เกรดฟุตบอลแล้วก็ฝีเท้าเนี่ย ถือว่าเป็นเป็นอยู่ในระดับ ผมผมให้เกือบถึงระดับเอเชียหรือระดับเอเชียเลย เป็นที่จับตามองของบรรดา สื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลในเอเชียของเราและสื่อมวลชนใหญ่ๆในในโลกนี้จะเห็นได้จากการที่ฟีฟ่าได้มาสัมภาษณ์สุพนัทเหมือนตา ในหลังแมตช์ที่สุพนัทสามารถทำประตูเกาหลีได้ถึงในบ้านนะครับที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียม หนึ่งประตูต่อหนึ่งที่เราบุกไปเยือนเขาอ่ะ มันทำให้ทั่วโลกเขาจับตามองทีมชาติไทย นะครับแม้กระทั่งแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ย ก็ยังลงความเห็นว่าทีมชาติไทยมีโอกาสพอสมควรที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายตามญี่ปุ่นเข้าไปเนี่ยเขายินดีมาก เขาอยากให้ทีมชาติไทยได้ได้ไปเตะฟุตบอลโลก เห็นไหมครับว่า ชาวโลกเนี่ยเมื่อเรา เดินออกจากอาเซียนไปเหยียบในพื้นที่ของเอเชียแล้วก็พื้นที่ของฟุตบอลโลกแล้วเนี่ย ในระดับโลกแล้วเนี่ย ศักยภาพของเราเนี่ยมันโดดเด่นมากพอที่จะทำให้เขากล่าวถึงอ่ะ มีแต่เราที่เป็นพี่เป็นน้องบางครั้งเราก็ ใกล้เกลือกินด่างนะ เรามองไม่เห็นศักยภาพ แต่ก็เป็นความจริงครับว่าเรายังไม่ดีพอ เราจะต้องพัฒนาขึ้นไปอีก ตรงนี้นะครับเราต้องเห็นใจนักเตะไทยทุกคน เพราะว่าเรายังอยู่ในสภาพที่เพิ่งเพิ่งเริ่ม จะแปลว่าเป็นเด็กก็เพิ่งเริ่มหัดคลานแล้วครับ เพิ่งออกมาจากโซนอาเซียนของเรามาปรากฏตัวอย่างเด่นชัดด้วยรูปแบบการเล่นที่ได้มาตรฐานระดับเอเชีย ของการโค้ชของเฮดโค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ย เริ่มได้รับการจับตามอง และเราต้องการกำลังใจและ passion เพิ่มเติม กำลังใจที่ว่าคือความสำเร็จเมื่อมีความสำเร็จแล้วเราผ่านเข้ารอบให้ได้นะด้วยการต่อสู้เนี่ย นะครับการผ่านเข้าไปได้ด้วยการต่อสู้อย่างจริงจังอดทนเนี่ย มันจะเพิ่มกำลังใจมันจะทำให้เกิดการพัฒนาการในตัวนักเตะ เป็นวิวัฒนาการขึ้นนะฮะ ถ้ารอดูก็แล้วกันอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยเขาติดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายไปเนี่ยเขาไปเล่นฟุตบอลโลกในครั้งแรกๆเขาก็แพ้ครับ แพ้ยับเยินด้วยไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เขาติดรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มมี passion เขาเริ่มมี คำว่า passion มันก็หมายถึง กำลัง ส่วนมากจะมามาเกิดมาจาก ความความผิดหวังความเสียใจ และมันดลบันดาลให้เกิดพลังบวกบางสิ่งบางอย่างที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ ในอีกคำหนึ่งก็แปลว่า ความตั้งใจหลงใหลในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างทุ่มเทหัวจิตหัวใจนั่นแหละครับ มันเกิด passion กับนักเตะของญี่ปุ่นกับเกาหลี ทำให้บุคคลคนคนเดียวกันนี่แหละนักเตะคนเดียวกันนี่แหละพัฒนา sprint ตัวเองขึ้นมาจนสามารถนะฮะทำผลงานได้ดีขึ้นมาอย่างอย่างรวดเร็ว ตรงนี้แหละครับจุดนี้จุดพลังนี่แหละที่ทีมชาติไทยเรากำลังรอเพราะว่าอากิระนิชิโนะนะครับแล้วก็อิชิเนี่ย ก็ได้เคยพูดไว้ว่า ศักยภาพส่วนตัวของนักเตะไทยเนี่ยบางครั้งจะเหนือกว่านักเตะญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่ามันยังไม่โดนจุดระเบิดครับ อะไรจะจุดระเบิดมันได้ พื้นที่ฟุตบอลไทยเรามันมันเปียกชื้นครับมันจุดระเบิดไม่ได้ประกายไฟไม่เกิด เพราะว่าเรายังมีผลงานที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะภายในประเทศ แต่ตอนนี้กระแสบวกมาเยอะมากครับ ผมดีใจมาก แฟนบอลของเรา นะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยเริ่มมองเห็น ผลงานของทีมชาติไทยได้เด่นขึ้นชัดขึ้นแล้ว มีกระแสบวกออกมามากมายในการสนับสนุนทีมชาติไทย มันทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเกิดกำลังใจในการต่อสู้ที่ต้องก้าวผ่าน ก้าวผ่านไปก้าวแรกให้ได้ในการที่จะ ผ่านเข้ารอบนะฮะในการไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาให้ได้นะครับในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย มันจะเกิด passion อย่างผมว่านี่แหละ มันจะเกิดแรงจุดระเบิด นักเตะทุกคนในทีมทั้งยี่สิบสามคนน่ะ ที่ได้มีโอกาสนะครับ เข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเข้าไปไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามแต่ พอมีแรงกระแสสนับสนุนมาเนี่ยทุกคนจะเริ่มตระหนักแล้ว ไอ้สิ่งที่ไม่เคยทำได้ก็ต้องฝึกแล้วครับต้องทำให้ได้แล้วแหละ แล้วก็ยังมีข่าวดีมากมายในการค้นพบนักเตะดาวรุ่งใหม่ๆ นะครับที่จะมาเสริมทัพ ชุดยูยี่สิบสามก็มีอีกหลายคนนะ นะครับที่ที่ยอดเยี่ยมเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังรับใช้สโมสรอยู่ ในการแข่งขันฟุตบอลลีกไทยที่กำลังเข้มข้น นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทาง True Bangkok นะครับ ก็สปรินต์ตัวอย่างอย่างสูงเลยนะฮะในการ ชนะราชบุรีนะครับที่จะ True เองเขาก็หวังที่จะเบียดขึ้นมาเพื่อจะเป็น คู่ชิงนะครับในตำแหน่งจ่าฝูงของไทยลีก ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็ ก็ยังใจดีฮะก็ยังรอทรูอยู่ ก็ถือว่าเข้มข้นดูเดือดนะ บอลไทยลีกนี่ดูมันนะครับทุกวันเนี่ยผมนั่งดูมาระยะหลังมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามาตรฐานสูง สูงและน่าดูมากโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาในไทยไทยลีกเนี่ยล้วนคุณภาพทั้งสิ้น มันยกระดับ speed บอลนะครับ ยกระดับแผนการเล่นที่โค้ช นะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชญี่ปุ่นนะครับ เทกุระโมริหรือว่าโค้ชไทยอย่างโค้ช ตะวันศรีปานเนี่ยจะใช้แผนการเล่นที่สลับซับซ้อนและมีแผนการเล่นที่สูงขึ้น ในระดับสูงขึ้น เพื่อจะให้ผู้เล่นในทีมไทยลีกเนี่ยลงมาต่อกรกันเนี่ย มันทำให้พัฒนาการของเกมในไทยลีกมันเพิ่มขึ้น มันน่าดูน่าชมมากครับนี่แหละครับมันมันไปกระตุ้น คุณภาพฟุตบอลภายในประเทศ มันจะส่งผลขึ้นมาหาทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมีแต่ผลบวกครับ แล้วข่าวแว่วๆก็คือ ทางประเทศเวียดนามโดยสมาคมฟุตบอลเวียดนามเนี่ย ได้มองเห็นนะครับความสำเร็จของทีมชาติไทย แต่เวียดนามเนี่ยเขาจะเลือกใช้วิธีที่เหมือนเราบ้างไม่เหมือนเราบ้าง อย่างการแข่งขัน การชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ย เขาก็เลือกที่จะ หยุดการแข่งขันฟุตบอลลีกภายในของเขาเหมือนกันกับอินโดนีเซีย นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ ทีมชาติไทยเรานี่ทำถูกต้องแล้วในการที่จะแข่งขันลีกภายในโดยปกติ แต่เขาก็มองเห็นจุดที่เราสำเร็จ โดยการใช้แนวทาง Japan Way ใช้โค้ชญี่ปุ่น ก็มีกระแสข่าวว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยหลังจากที่สร้างผลงานได้ย่ำแย่มาตั้งแต่ฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียที่ผ่านมาเนี่ยที่กาตาร์เนี่ยเขาพ่ายแพ้มาเยอะมากเก้าเกมสิบเกมเนี่ยโดยเฉพาะมาแพ้ทีมที่เคยเป็นรองเขาอย่างอินโดนีเซีย ซึ่งนะครับอินโดนีเซียเขาโอนตัวผู้เล่นมาและเปลี่ยนแผนการเล่นทำให้เขาสามารถเอาชนะเวียดนามมาสามเกมรวดทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยร่วงลงมาครับ ร่วงลงมาเยอะมากไปติดอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับในขณะที่ทีมชาติไทยเรารั้งตำแหน่ง ท็อปของอาเซียนอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งอยู่ตอนนี้ นะครับทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาปลดโค้ชฟิลิปทูซิเย่ หลังจากที่เวียดนามไปแพ้อินโด เพื่อจะเตรียมทีมเพื่อจะแข่งสองแมตช์สุดท้ายในโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกในเดือนมิถุนายนพร้อมกับเราเนี่ย ในความหวังที่ริบหรี่เต็มทน อ่าในในแคนดิเดตต่างๆเราจะได้ยินชื่อของโค้ชซิโก้นะครับและโค้ชภายในของประเทศเขาและยังมีโค้ชระดับโลกอีกหลายคนนะ ที่เขามองดู แล้วก็ยังมีการเสนอโปรไฟล์ของโค้ชมาโน่โพกิ้งอดีตโค้ชทีมชาติไทยของเราที่ประสงค์จะคุมทีมชาติเวียดนาม แต่ข่าวล่าสุดนะครับ สมาคมฟุตบอลเวียดนามเนี่ยกลับไปสนใจ อดีตโค้ชทีมชาติไทยที่มาแนวทาง Japan Way เป็นโค้ชใหญ่ ก็คืออากิระนิชิโนะ ผมดูแล้วก็ก็รู้สึกว่าเวียดนามเขาเขาคิดอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนเรานะ ถ้าจะมองในรูปแบบที่ผมคิดนะเหมือนเราคิดเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่าเวียดนามเขาตัดตอนอะไรบางอย่างโดยการมองความสำเร็จของ Japan Way ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เขาอาจจะลืมไปก็ได้ว่าเขาเดินทางขึ้นมาในลักษณะเกาหลี Way นะครับเกาหลี Way กับ Japan Way มันคนละเรื่องเลยนะครับ เกาหลีที่ว่าเนี่ยก็คือตั้งแต่โค้ชปาร์คฮังซอเข้ามาควบคุมทีม นักเตะซูเปอร์สตาร์ในทีมปัจจุบันเนี่ยที่เป็นรุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของปาร์คฮังซอเท่านั้น ประสบความสำเร็จขึ้นมาในระดับเอเชียได้เลยครับในระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่ปาร์คฮังซอเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามอยู่หลายปีเนี่ย เขาประสบความสำเร็จวิธีการของเขาเล่นเป็นลักษณะบอลของเกาหลีครับเกาหลีกับญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกันนะ พื้นฐานต่างๆที่นักเตะเวียดนามได้มาตรงนั้นเนี่ย passion ต่างๆวิธีคิด นะครับ มันได้มาจากเกาหลีทีนี้เนี่ยเวียดนามเห็นความสำเร็จของประเทศไทยก็อยากจะใช้แนวทาง Japan Way บ้าง ก็เลยสนใจ โค้ชอากิระนิชิโนะ แต่ข่าวกระแสมาว่านิชิโนะก็คงปฏิเสธครับบอกว่าติดภารกิจครอบครัวไม่สามารถที่จะมาคุมทีมชาติ อยู่ต่างแดนได้ นะครับไอ้ตรงนี้ผมหยิบมาพูดเพราะว่า Japan Way เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปเอาโค้ชญี่ปุ่นมาแล้วมันจะเก่งนะครับ ต่อให้เป็นสิบนิชิโนะก็ทำไม่ได้ครับ มันต่างจากประเทศไทย ถ้าคุณไม่ปูพื้นฐานเยาวชนขึ้นมาให้มีสปิริต มีแนวคิด มีลักษณะที่มันสอดรับกับแนวทางของ Japan Way ในลักษณะครอบครัวฟุตบอลพีระมิดสองยอด passion ในการเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การให้โอกาสความหลากหลาย การฝึกซ้อมตั้งแต่ระดับเยาวชนตั้งแต่ห้าขวบ สิบสามขวบ สิบแปด ปี แล้วก็มาถึง ยี่สิบสาม ปีจนถึงชุดทีมชุดใหญ่เนี่ย มันเป็นระดับขั้นตอนซึ่งไทยเรานี่ทำมาเงียบเป็นสิบสิบปีแล้วครับ ทำมาเงียบเป็นสิบสิบปีแล้วในแนวทาง Japan Way เพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะ โค้ชหลายคนประธานสโมสรหลายท่านในประเทศไทยเนี่ยเดินตามแนวทาง Japan Way มาเงียบๆพัฒนาขึ้นมาเป็นสิบปีแล้วครับ แต่ในขณะเวียดนามเนี่ยจะเอาโค้ชอากิระนิชิโนะมาทำทีมให้ประสบความเหมือนทีมชาติไทยเนี่ยมันไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นฐานที่เขาพัฒนามามันไม่เหมือนเยาวชนไทยเลย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จที่ผ่านมาได้หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นจากแนวทางของเกาหลี ก็คือโค้ชปาร์คฮังซอ ซึ่งสองชาติเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่นเขาเป็นคู่แข่งกัน ถ้าเป็นทางมวยก็คนละทางเหรอครับ นะฮะถ้าเป็นทางมวยก็คนละทาง ทางระนาดก็คนละทาง ทางดุทางหวานนะครับ มันต่างกันแต่มันมีจุดเด่นคนละทาง การที่เปลี่ยนจากโค้ชปาร์คฮังซอมาเป็นอากิระนิชิโนะเนี่ย มันผมคิดว่ามันรังจะจะทำให้ทีมชาติเวียดนามนี่พังกว่านี้ ทางที่ดีนะครับ ผมคิดว่านะ อันนี้เราพูดคุยกันในรายการนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ในความคิดเห็นผมนะ ถ้าเวียดนามอยากจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ ไม่ต้องไปเอาโค้ชระดับโลกมาหรอกครับ ทำการปูพื้นฐานโดยการจ้างโค้ช ญี่ปุ่นนะจะเอาญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นจะเอาเกาหลีก็เกาหลีครับ มาพัฒนานักเตะระดับเยาวชนเขาเลย เดินตามแนวทางเส้นเดียวครับ อย่าเดินหลายทาง อ่าไม่งั้นทีมชาติพัง แต่ในระยะที่ต้องการความสำเร็จโดยเร็ว อากิระนิชิโนะนี่ไม่ใช่โค้ชที่จะมาทำความสำเร็จในบั้นปลายของทีมใดทีมหนึ่งเขาทำไม่ได้หรอกครับ อาจารย์อาจารย์นิชิโนะเนี่ยถ้าปั้นเด็กเข้าขึ้นมาให้อาจารย์นิชิโนะดีๆเนี่ย เขาสามารถพาไปบอลโลกได้เลยนะ แต่คุณต้องปั้นเด็กปั้นเยาวชนมาในแนวทาง Japan Way ให้เขาก่อน ไม่ใช่ว่าคุณจะส่งทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยที่ เป็นเด็กของปาร์คฮังซอขึ้นมาในสไตล์เกาหลีมาให้นิชิโนะคุมเนี่ย นิชิโนะทำไม่ได้ครับ มันคนละมันคนละแบบมันคนละคนศิลป์ไม่เสมอกันครับ มันไม่เหมือนกันนะ เกาหลีเขาก็ดีแบบหนึ่งญี่ปุ่นก็ดีแบบหนึ่งมันคนละคนละโลกคนละอย่าง แต่ ถ้าเกิดว่าอยากต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ย ผมมองเห็นเพียงสองคนครับ ที่จะดลบันดาลให้เวียดนามตอนนี้ดีขึ้นได้ หนึ่งคือปาร์คฮังซอครับ และสองคือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสองคนนี้เท่านั้นครับ ที่จะสามารถทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ย ดีขึ้น ฟื้นไข้ แต่ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะผมไม่รู้ แล้วก็ต้องเวียดนามเองต้องมาเช็ค แนวทางของสมาคมนะ มันไม่ใช่แค่ฝึกเยาวชนนะครับ ลีกภายใน ระบบเป็นยังไงบ้างสปิริตเป็นยังไงบ้าง สมาคมฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยมีแนวคิดอย่างไร และทำงานกันในระดับไหน รายละเอียดมากแค่ไหน มีความเป็นมืออาชีพหรือเปล่าตัวนี้สำคัญนะ จุดแตกต่างของไทยและเวียดนามก็คือความเป็นมืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพคืออะไรครับ คือการคิดแบบเป็นระบบ ระบบเหล่านี้ต้องเป็นระบบที่ถูกต้องและสากลยอมรับ เช่นการหยุดลีก ในการแข่งขันระดับเยาวชนนี่มันเป็นเรื่องพิลึกมาก อันนี้ก็ไม่มันไม่ใช่มืออาชีพละ สากลไม่ยอมรับละ ถ้าทีมชาติใดก็ตามแต่ยังเพียรทำเรื่องแบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะจัดระบบเข้าให้มันไปสู่จุดที่เป็นเอกภาพและพลังเนี่ยมันมีมันมีมันมีได้น้อยครับ หรือมันไม่เกิดขึ้นเลย นะครับ ก็เรื่องนี้ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าถ้าเราเล่าเรื่องนี้แล้วเราจะสะท้อนกลับเข้ามาหาสมาคมเรา ซึ่งตอนนี้มาดามแป้งกำลังทำงานอย่างเป็นระบบ ค่อยๆแก้ปัญหาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน และเรามีระบบการพัฒนาทีมเยาวชนของเรามายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นทีมสโมสรต่างๆนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยชุดยูต่างๆเนี่ย เรามีการฝึกสอนเรามีการฝึกหัด ผสมผสานนะครับ โดยหลักๆเราใช้ระบบ Japan Way และผสมผสานระบบอื่นด้วย นะครับ ในการผลิตเยาวชนเราขึ้นมาตลอด ซึ่งมันสามารถ support กับแนวทางของอิชิพอดีเสียดายอาจารย์ นิชิโนะเนี่ยมาในช่วงเวลาที่มันติดโควิด ติดปัญหาหลายเรื่องครับ สภาพภายในสมาคมด้วยมันสำคัญนะ บรรยากาศภายในสมาคมวิธีคิด การบริหารเนี่ยมันสำคัญในการ support เสียดายอาจารย์นิชิโนะมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มีโค้ชอิชิอยู่เนี่ย ถือว่าก็ไม่ด้อยไม่ด้อยกว่าอาจารย์นิชิโนะ พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย ทีมชาติไทยจะพุ่งไปอย่างแน่นอน และทัวร์นาเมนต์ที่เราควรจับตามองก็คือวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ยู ยี่สิบสาม เนี่ย เราจะดูเพื่ออะไรครับ ดูเพื่อเชียร์เด็กๆเราครับ ทีมเยาวชน ยู ยี่สิบสาม แต่สิ่งหนึ่งที่เราสำคัญที่สุดที่เราควรจะจับตามองก็คือ เราจะเห็นนักเตะดาวรุ่งปรากฏขึ้นแน่นอนครับ และเราจะดูปฏิกิริยาของอิชิว่าเขาจะดึงขึ้นมาช่วยทีมชาติไทย ชุดใหญ่ที่จะเจอกับทีมชาติจีนและสิงคโปร์ในการคัดเลือกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกครั้งนี้หรือไม่นะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก นะครับ ถ้าประสบความสำเร็จได้นะ เราสามารถสร้างผลงานที่ดีได้ ทีม ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ในการแข่งขันครั้งนี้เขาจะคัดเลือกเอาทีม ที่ดีที่สุด สี่ ทีมนะครับ ไปแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกนะครับ ที่ฝรั่งเศส ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ท้าทายโค้ชอิสระศรีทโลอย่างยิ่ง ในความโชคร้ายที่เราไม่ได้สุพนัทมา แล้วก็มีความโชคดีที่ได้เอราวัณกาดิเย่มา และยังโชคดี double สองคือได้อิชิเป็นที่ปรึกษาอีก คราวนี้สนุกแน่ครับ ผมจะติดตามดูเพราะมันมีส่งผลต่อทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอน เฮดโค้ชอิชิตามไปด้วยครับ ไปดูไปให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดกับทีม ยู ยี่สิบสาม ในการพบกับทีมระดับเอเชีย และเราจะดูว่า ใครบ้างที่เข้าตาอิชิ เราจะดูฟอร์มของเอราวัณด้วย และหลายๆคนนะ ที่ที่เล่นอยู่ในทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นี้ว่าจะมีสิทธิ์ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพื่อจะลุยศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปหรือไม่